ทำไมแกต้องทำหน้าแบบ อย่างนี้ด้วยอะ
ก็ ฉันคิดยังไงฉันก็ว่ามันแปลกๆอะ
แปลกยังไงอะ คุณนนท์เขาก็อยากขอดูแลฉันเป็นห่วงฉันไม่ดีหรอ
แกพูดแบบเนี้ยแสดงว่าแกอยากให้เขาดูแลไปแล้วครึ่งนึงเหอะ จะมาถามฉันเพื่อ
เออ คือ ฉัน ฉันแค่อยากถามความเห็นจากแกอะ
ก็ถ้าเขาดีมันก็ดี คุณนนท์เขาก็ดูเป็นคนดีนะแต่ฉันก็อดกลัวไม่ได้อะ
กลัวอะไรหรอ
กลัวว่าเขาจะมีเมียแล้วสิ อายุขนาดนั้นแล้วไม่น่าสนิทหรอก ลองสืบดูก็ได้นะแกเดี๋ยวโป๊ะแตกทีหลังว่ามีเมียแล้วอะแกนั่นแหละจะเสียใจ
อืม
สั่งน้ำมาแล้วก็กิน
เลิกทำหน้ามุยได้หรอก
เอาอีกว่าเอาอีกว่า ยังไงเจ๋งอ่ะ เอ้ยอยากดูอีกว่าอยากดูอีกว่า เอามาคนละร้อย เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ทุกคนเลยเอาวะ มีแบบนี้เป็นสิบ ชอบป่ะ
ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แต่หันมามองแกกับฉันบ่อยแบบเนี้ยต้องมีอะไรแน่
เฮ้ย
แพรวดูนี่ดิโคตรชั่วเลยอะ
เอามานี่
แอบถ่ายใต้กระโปรงใครก็ไม่รู้คนเอาไปโพสต์แม่งโคตรเลวใจต่ำ
โห ก็แค่คลิปใครก็ไม่รู้ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนแทนเลยไม่ได้โดนเองซะหน่อย
ต่อให้ไม่ได้โดนเองอะนะถ้ามีสมองหรือว่ามีความคิดอะอย่างน้อยก็น่าจะรู้นะว่ามันดีหรือไม่ดีอะแล้วแม่งโคตรเหี้ยเลยอะ ใช่ไหมแพรว
ว่าไงล่ะแพรว เรื่องแค่นี้เองไม่ได้โดนเองซะหน่อยไม่โกรธนะเดี๋ยวคนเขาจะรู้ว่าคนในคลิปอะเป็นใคร เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนจูน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะหยุดหยุดหยุดบอกให้หยุด นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
ก็จูนน่ะสิครับเขามาทำร้ายผมก่อนใครๆก็เห็นใช่ไหม
ก็อาร์ตอะค่ะคุณนนท์มันแอบถ่ายใต้กระโปรงใครก็ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ครูคงต้องขอยึดมือถือเครื่องนี้เอาไว้ก่อนนะ
อ้าวอย่างนี้ได้ไงครู
ไม่ได้ก็ต้องได้อาร์ต เดี๋ยววันนี้ทุกคนกลับบ้านได้นะ ครูขอยกเลิกคลาสก่อน ส่วนนายเนี่ยอยู่รอพบผู้ปกครองกับครูเข้าใจไหม
ครูทำอย่างนี้ได้ไงครับ เดี๋ยวผมจะฟ้องให้หมดเลยผมจะบอกแม่คอยดู
พอพอพอได้ละ เอาแยกย้ายกันกลับไปสิ
นี่มันก็แค่คลิปสั้นๆ ครูเอาอะไรมาพูดคะว่าลูกอาร์ตของฉันเป็นคนทำแถมยังมายึดโทรศัพท์นี้ไปอีกครูไม่มีสิทธิ์นะคะ
แต่คุณแม่ครับ คลิปที่คุณแม่ดูอยู่เนี่ยมันอยู่ในมือถือของน้องอาร์ตนะครับ ถ้าเกิดอาร์ตไม่ได้เป็นคนถ่ายเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนโหลดมาไว้ดูเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนเนี่ยมันก็เข้าข่ายอนาจารนะครับคุณแม่
นี่ครูอย่ามากล่าวหากันนะ อยากจะโดนฟ้องนี่ไง
ก่อนที่คุณแม่จะฟ้องผมเนี่ย ผมว่าคนที่เขาโดนถ่ายเนี่ย เขาจะฟ้องลูกคุณแม่ก่อนสิครับ แล้วก็ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าอาร์ตเป็นคนถ่ายจริงๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศเลยนะครับคุณแม่
ไหนล่ะ อีคนที่มันถูกแอบถ่ายอะอยู่ไหนมันอยู่ไหน หรือว่า จะเป็นยายเด็กนี่
ครับ แพรวก็เป็นผู้เสียหาย และเขาก็ตัดสินใจที่จะเอาเรื่องลูกคุณแม่แต่ผมเห็นว่าอาร์ตยังเด็กอยู่ ไม่ควรจะมาเสียอนาคตกับเรื่องแบบนี้ ผมก็เลยคุยกับแพรวแล้วว่าถ้าเกิดอาร์ตเนี่ยยอมขอโทษแพรว แล้วก็ลบคลิปในมือถือนี่ซะ แพรวเขาจะไม่ติดใจเอาความครับ
ก็เอาสิ ไปแจ้งความประจานตัวเองเลยไร้ยางอาย
โอเคครับ ถ้าเกิดคุณแม่ยืนกรานแบบนี้เนี่ยผมว่าเราไปเจอกันที่สถานีตำรวจกันดีกว่า ไปแพรวไปแจ้งความกัน
แม่ อาร์ตไม่อยากติดคุก
เอาเอาครูคะครูคะ ใจเย็นๆสิคะค่อยๆพูดค่อยๆจากันค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดอาร์ตไม่ยอมขอโทษแพรว แล้วก็ลบคลิปในมือถือเนี่ย เราคงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้วละครับแม่
ตาอาร์ตรีบขอโทษหนูแพรวเร็วๆเข้า
ขอโทษแล้วกัน
ลบเลยเร็วๆสิ
เชิญครูดูเลยครับ ว่าผมลบคลิปแล้วหรือยัง
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ทีหลังก็อย่าทำแบบนี้อีกละอาร์ต มันไม่ดีรู้ไหม ครูขอให้มันเป็นแค่ความคึกคะนองแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็พอ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ครับ
ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ดิฉันกลับก่อนนะคะ นี่ เป็นผู้หญิงอะหัดดูแลตัวเองดีๆนะ ใส่เสื้อผ้าให้มันมิดชิด ผู้หญิงเราอะถ้ามียั่ว ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาเริ่มก่อนหรอก ไปตาอาร์ตกลับบ้าน
แพรว ขอบคุณคุณนนท์มากๆนะคะ ที่ ช่วยแพรวขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มันเป็นหน้าที่ครูอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ กลับบ้านก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
อืม มาได้สักที นี่แกมัวชักช้าอะไรอยู่ฮะแพรว หรือว่าแกมัวแต่ทะเลถลายคุยกับเพื่อนเพลินจะลืมว่าฉันมารอรับแกฮะ
คือพ่อฟังแพรวก่อนได้ปะ วันนี้
นี่ฉันไม่ฟังคำแก้ตัวมันแกหรอกนะ แก้ตัวเล็กหนาไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อนครับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อจะไม่ฟังแพรวเนี่ย รบกวนฟังผมสักหน่อยเถอะครับ
นี่แกอีกแล้ว ฉันบอกแล้วไงอย่ามาวุ่นวายกับลูกสาวฉัน
แต่คุณพ่อครับ วันนี้เนี่ยแพรวก็ถูกเพื่อนในห้องแอบถ่ายคลิปใต้กระโปรงมานะครับนี่ก็เพิ่งจะเคลียร์กันจบเอง
อย่างนั้นเหรอ แล้วไป ฉันคิดว่านางแพรวมันมัวแต่เทไถลไม่ได้เรื่องสิ ไปกลับบ้านได้ละ
ขอเล่นด้วยแพรว ขอเล่นด้วย
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ขอเล่นด้วย
เอามานี่
แย่งได้แล้ว
จะแกล้งเราใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แพรว
เป็นอะไร
ไปผลักลูกป้าเขาทำไมนะฮะทำไมไม่เล่นกันดีๆ
ก็
ไม่ต้องมาเถียงเลยนะเถียงคำไม่ตกฟาก ขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆเขาเล่นกันอย่าซีเรียส เออไม่ต้องดุลูกถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
โหไม่ได้หรอกครับ เด็กเนี่ยถ้าไม่ดุไม่ด่าซะบ้างโตขึ้นมาจะเป็นคนไม่ดีและยิ่งถ้าเป็นลูกสาวนี่ต้องระวังใหญ่ไม่งั้นจะสร้างเรื่องงามหน้าได้ เดี๋ยวคนก็จะหาได้ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นมั้งคะ
มันเป็นวิธีการเลี้ยงลูกของผมครับ
ค่ะค่ะมาแพงกลับบ้านไปสั่งเท้า ไปเร็ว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 
ก็ไอ้แบงค์อ่ะมันขี้แกล้งพ่อใจร้ายหนูทำอะไรก็ผิดดุอยู่ได้ไม่อยากเป็นลูกพ่อแล้ว
ตกลงให้ครูดูแลแพรวนะ แพรวลองชิมเค้กร้านนี้นะคะเขาบอกว่าอร่อยมากเลย
ทำอะไรวะเนี่ย
ดื่มซะหน่อยสิจะได้ดีขึ้น
ทำไมแกทำตัวอย่างนี้ฮะแกรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป
พ่อไม่เคยเข้าใจแพรวเลยอะวันวันก็เอาแต่ด่า
แพรว
พี่นนท์
วันนี้พี่ไม่สะดวกจริง
ใครมาคะนนท์กดกิ่งเสียงดังไม่เกรงใจกันเลย